ทุกคนฉันมาอีกแล้วจ้า มาแล้วนะคะ ทุกคนก็เอ่อวันนี้นะคะมาเจอกันหลังออกกำลังกายนะคะ ทุกคนเดี๋ยวมาเมาท์มอยกันหน่อยดีกว่า ในระหว่างที่รอให้หายเหนื่อยนะคะ ทุกคน ก็มาพูดกันถึงไอ้นี่ดีกว่า เกมไทยลีกนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะคะ ทุกคนก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นนัดสุดท้าย part หนึ่ง เออ เพราะว่าเดี๋ยวมันยังเหลืออีกชุดหนึ่งที่จะเป็นนัดสุดท้ายจริงๆนะคะ ในวันพุธที่ สามสิบ นะคะ ที่เขาจะแข่งกันหลังจากนั้นก็คือจะ หมดละฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ก็ไทยลีกก็จะปิด จบจริงๆแล้วนะคะ ในวันพุธนะคะ ทุกคน ก็สำหรับเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ผ่านมานะคะ ทุกคนก็ เอาเกมนี้ดีกว่าที่มีกระแสในสื่อโซเชียลเยอะมากนะคะ นั่นก็คือคู่ของ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะคะ กับสุโขทัย เอฟ ซี นะคะ ทุกคน คือคู่นี้อีฉันนะไม่ได้ดูนะ แต่ว่าอีฉันนะเห็น live score แล้วว่าเฮ้ย ช่วงครึ่งแรกนะคะ เอ่อ มันขึ้นมาว่า บี จี ขึ้นนำ สี่ศูนย์ ก็คิดว่าเฮ้ยแบบว่าโห นัดสุดท้ายแข่งในบ้านคงจะแบบปิดตัวสวยอะ เออ ประมาณนั้นนะคะทุกคน แต่มันก็มีเหตุการณ์ที่เหลือจะเชื่อแต่ก็ต้องเชื่อนะคะ เพราะว่าทางสุโขทัยเนี่ยก็คือไล่ตามมาเรื่อยๆ ก่อนจบครึ่งแรกก็เท่าไหร่คะ สี่หนึ่ง พอเริ่มครึ่งหลังมาอ่ะ สี่สอง สักพัก สี่สาม สักพักอีก สี่สี่ นะคะ จนแบบ หมดเวลาก็เสมอกันไปที่ สี่สี่ นะคะ ทุกคนคือ <laughs> อีฉันเห็นแฟนบอล บี จี ในตามสื่อโซเชียลต่างๆอะคอมเมนต์นะก็คือแบบคอมเมนต์ไปในทางเดียวกันเลยนะคะ ก็คือแบบ หัวร้อนอะเออ หัวจะปวดกันสุดๆไปเลยนะคะ ก็เห็นใจนะ อันนี้คือเข้าใจนะ เวลาที่ทีมเรามันเล่นไม่ได้อย่างใจอะเออ มันก็จะแบบเซ็งๆอะทุกคน เข้าใจอย่างแรงเลย แล้วก็มันมีเอ่อเพจที่ฉันเห็นนะ จำไม่ได้แล้วว่าเพจไหนอะที่เขาแบบมีรูปคุณปวินลงมาคุยกับนักเตะด้วย ซึ่งเขาบอกว่าปกติคุณปวินจะไม่ลงมา เพราะฉะนั้นการที่คุณปวินลงมาก็คือทำไมคะ มันไม่ปกติแล้วนะ นั่นแหละก็เลยทำให้นะคะ บี จี เล่นนัดสุดท้ายในบ้านตัวเองนะคะ เสมอกันไปที่ สี่สี่ แต่เป็นการเสมอที่เหมือนแพ้อะเออ แฟนบอลเซ็งอย่างแรงนะคะทุกคน เอ่อ สี่สี่ นี้การเสมอนี้นะคะ ก็ยังถือว่าดีพอนะ ที่ทำให้ บี จี เนี่ยยังเป็นอันดับสามของไทยลีกฤดูกาลนี้อยู่นะคะ ก็ประมาณนี้ อันนี้คู่คู่ที่สะเทือนโซเชียลนะคะ บี จี กับสุโขทัยนะคะทุกคน ส่วนอีกคู่หนึ่งคู่นี้ฉันดูนะคะ ก็เป็นคู่ของเมืองทองยูไนเต็ดนะคะ เปิดบ้านเจอกับนครราชสีมา เอฟ ซี นะคะ ทุกคนก็นัดนี้แข่งในบ้านเมืองทองเป็นนัดสุดท้ายของไทยลีกฤดูกาลนี้นะคะ ทุกคนก็ต้องบอกเลยนะว่านักเตะเราเนี่ยคือเล่นเต็มที่นะคะ ฟอร์มร้อนแรงอ่ะบอกเลย ลูกแรกที่ทางน้องฟรองก์ปรเมศยิงเข้าไปเนี่ยคือคมกริบแบบ กรีดเลยนะคะ คมมากจริงๆนะคะทุกคน แล้วก็ลูกถัดมาเนี่ยก็จะเป็นลูกยิงของน้องคาคณะนะคะทำให้เมืองทองนะคะ เปิดบ้านเอาชนะนครราชสีมา เอฟ ซี ไปได้นะคะ สองประตูต่อศูนย์นะคะ ทุกคนแล้วก็แบบ มันคือการปิด ปิดฤดูกาลที่สมบูรณ์แบบสำหรับอีฉันนะ คือแบบเออมันโอเคแล้วอะเพราะว่า ในช่วงต้นฤดูกาลอะช่วงแรกๆเนี่ยเรา เราออกตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะคือมันมันเดี๋ยวดีเดี๋ยวมันไม่ดีอะเออมันมีสถานการณ์มันมีช่วงที่เออเราลุ้นว่าเอ้ยทีมเราเป็นอะไรอยู่พักหนึ่งใช่ป่ะจนแบบมาเริ่มเลกสองเนี่ยช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลนะคะก็มีการเปลี่ยนแปลงโค้ชแล้วก็มีการแบบนำเข้านักเตะใหม่ๆแล้วก็มาแบบ มันลงตัวกับทีมเราพอดีนะเราก็เลยแบบมาแบบฮึดในช่วงท้ายจนทำให้เราแบบขึ้นมาอยู่อันดับแบบห้าหก เฮ้ยหกเจ็ดเลยดีแล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราแบบลุ้นขึ้นไปอยู่แบบเป็น top three ของไทยลีกด้วยนะคะทุกคนเออแล้วก็การไปเล่น เอ ซี แอล ทู ของเราเนี่ยโอเคเราไม่ได้เข้าไปรอบลึกก็จริงอะแต่ว่า เหมือนเราแบบส้มหล่นใช่ป่ะอันนี้ที่เรารู้กันแต่ว่าถึงแม้ว่าจะเป็นส้มหล่นอะทีมเราก็ยังแบบเล่นได้มันอะแล้วก็แบบ มีลุ้นได้เข้ารอบถัดไปอะไรประมาณเนี้ยเออมันมันได้ใจจริงๆอะอันนี้ก็ไม่มีอะไรที่ต้องเสียใจนะคะสำหรับเมืองทอง ก็ประมาณนี้นะคะดังนั้นในฤดูกาลนี้เมืองทองก็เนี่ยแหละจะอยู่ที่ประมาณเอ่ออันดับที่หกอันดับที่เจ็ดเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าเอ่อเดี๋ยวต้องรอดูผลการแข่งขันของประจวบด้วยในวันพุธนี้นะคะว่าเอ่อผลการแข่งขันเขาจะเป็นยังไงนะคะทุกคนแต่ว่าในขณะนี้ละกันเมืองทองก็อยู่อันดับที่หกของตารางนะคะทุกคนเออเอ้ยแต่ว่าแฟนๆเมืองทองก็อย่าพึ่งแบบว่าถอดเสื้อซักเก็บเข้าตู้กันนะเพราะว่าเดี๋ยวเรามีแข่งอีกหนึ่งเรามีลุ้นอีกหนึ่งถ้วยนี่เรามีลุ้นอีกหนึ่งถ้วยไว้ทุกคนก็คือถ้วย เอฟ เอ Cup นะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะมีแข่งนะคะอีกครั้งหนึ่งเนี่ยในวันที่สิบพฤษภาคมนะคะก็จะไปแข่งกันที่ชลบุรีนะคะเป็นสนามกลางทุกคน ก็ใครนะคะที่ สะดวกไปเชียร์ก็ไปกันเยอะๆนะคะทุกคนก็ถ้วยเนี้ยต้องบอกเลยนะว่าเรายังมีลุ้นอย่าเพิ่งเอาเสื้อเก็บเข้าตู้นะคะทุกคนเดี๋ยวรอใส่เชียร์วันที่สิบพฤษภากันต่อโอเคก็วันนี้ ไปก่อนแล้วบาย